จะมีอะไรที่โผไหมคะแล้วโผเป็นยังไงครับที่เาิดซองไปแล้วพิณวัตรจะมีอื่นที่มาช้าเนี่ยคือปิดห้าคนแล้วก็ออกมาทีนี้เป็นเป็นที่เป็นททีี่่พูดจริงใจที่สุดละห้าคนที่ว่าไม่มีอะไรที่แบบเปลี่ยนแปลงไปหรือพลิกโผโผเป็นยังไงครับข่าวประการเสี่ย บางโผก็บอกคนนี้มงบางโผก็บอกคนนี้มงบางโผก็บอกคนนี้มงแน่ๆคนนี้ก็บางโผก็บอกคนนี้มีสิบมองก็เลยไม่รู้จะโผลไหนแต่ปากกาเสียนมีหักไหมก็ไม่รู้ครับมันก็อาจจะมีบ้างเล็กๆก็อะไรอย่างเงี้ยเลือกยากเลยคะห้าคนสุดท้ายเลือกยากครับเลือกยากเลือกยากเลือกยากสงสารน้องเขาจริงๆริงสงสารน้องโดยเฉพาะน้องแถวสองที่ตอนที่ตอนเข้ากองอ่ะ ตอนนี้มันมาออ,อยู่แถวหนึ่งเยอะมากนะฮะหลายคนอาจจะไปหลงว่าเฮ้ยแถวหนึ่งแถวหนึ่งคือแถวหนึ่งจริงๆตลอดเวลานะฮะแต่ว่าเราก็าเข้าใจนะคนที่เป็นเบอร์รองที่วิ่งติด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 เนี่ยเขาพลังไม่เคยตกเลยมีฮะมีมีหรือเป็นร่งที่<ม>เรารอยากม้น,น้องกลับมาใหม่ใช่ไหมก็ทุกคนสามารถกลับมาใหม่ได้หมดต่อให้ไม่ได้ ไม่ได้มงใหญ่นะครับคือกลับมาได้หมดลองหนึ่งก็ได้ครับลองหนึ่งก็กลับมาได้นะฮะก็กลับมาได้ทุกคนละครับไม่ต้องเป็นห่วงครับเพราะว่านะฮะความพยายามไม่เคยทอยศอคไแต่ต้องใช้เวลาหน่อยครับถ้าคนที่ปิดซองไปครับมีม้ามืดขึ้นมาให้แบบช็อกคนดูบ้างไหมคะพี่นวัดเก็บไปรุ่นละครับนะครับมันก็จะได้ไม่ต้องทําใจไปแต่เดินๆนะยูงๆก็ต้องมีอบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูผลงานหน้างานด้วยถ้าเกิดใครล้มตุ้มก็ถือว่าดวงไม่ดีก็ออกได้ครับอย่างตัวเต็งอะค่ะปีนี้จะมีตุ้มบ้างไหมคะที่หลายๆคนแบบเขาเต็งแน่เลยอย่างเงี้ยก็ถ้าเต็งตามโหก็บางคนเต็งๆก็ยังคงอยู่สบายๆอยู่บางคนนะฮะแต่ว่าบางคนก็ตุ้มตุ้ตบๆหลายคนก็ เห็นคุยกับหลังบ้านว่าตอนแรกก็มั่นว่าอยู่ทอ็อป5ตอนนี้ทีมหลังบ้านก็ภาวนาขอให้เข้าท็อป5ดีกว่าก็มีก็มีครับเพราะว่าเนื่องจากคลื่นลูกใหม่ก็แรงมากแรงจริงครับแรงจริงต้องยอมรับนะครโค้งสุดท้ายมันมีอะไรหรือเปล่าคบณละวัฒน์มีหลายคนก็แบบเอะหลังบ้านมีอะไรหรือเปล่าตอนนี้เราทําแต่โชว์ให้ออกมาดีที่สุดให้ถูกใจทุกทุกคนส่วนผลการตัดสินผมว่ามันก็จะ ถูกใจคนจํานวนหนึ่งอาจจะไม่ถูกใจคนอีกบางจํานวนเพราะไม่คือการแข่งขันนะก็ขอภัยไว้ล่วงหน้าด้วยด่าได้แต่อย่าด่าเยอะจะไม่มต้องถูกด่าแน่ๆอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อผมดิัคก็ธรรมดาตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้สนใจอะไรเยอะอยู่แล้วทํางานอย่างเดียวคือโซเชียลอะไรที่มันทอกซิกก็ตัดทิ้งอยู่แล้วครับนะฮะ วันนี้ค่ะคนที่จะมองค่ะพี่นวัดเขาต้องมีอะไรที่แบบเด่นอันดับหนึ่งเลยเขาอันดับหนึ่งเหรอครับถ้าจริงๆแล้วอะ่ะมันก็ต้องเป็นคาลิสมาก็คือมีรมัศมีมีความชายมีความน่าสนใจทางด้านการมองแล้วมารู้สึกมัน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 มีคาริสมาจริงๆอย่างที่อย่างต่อไปก็คืออ่โชคชะตาของเขานะฮะถ้าเกิด วันนี้เป็นวันที่ผูกด,ดวงแล้วโชคดีจริงๆก็ทําให้ขาการเดินทางทุกย่างก้าวจากหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปจนถึงสี่ทุ่มเป็นการเดินทางที่ไม่มีอะไรสะดุดมไม่หกล้มนะฮะไม่เซต่ตอบคาถามด้วยความลื่อไหลนะครับ<ม>เก็บทุกโชว์ที่เราสอนได้หมดเท<ม>่านี้มงแน่นอนครับมไม่ต้องรุนเลยครับ<ม>แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็ อย่างที่บอกครับบางทีก็มีดวงเต้นซีนี้ผสมอยู่นะครับวันนี้ค่ะคนก็รอโมเมนต์ทุกคนมอบมงค่ะพิณวารจะเป็นใครเอาถูกเดี๋ยวก็รู้แล้วรอแป๊บนึงเห็นบอกว่าเม่ได้บอกว่าโอ้ยแบบสุดๆไม่สุดไม่สุดไม่สุดไม่มีไม่มีแล้ตลกขบขันไม่มีตีลกาไม่มีหย่อนลงมา อ๋อไม่ไม่ไม,ไม่จริงๆแล้วผมไม่อยากเซอร์ไพรส์นะแต่คนที่จะเซอร์ไพรส์อะ่ะเขาไม่บอกก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรก็เอาเป็นว่าสําคัญอยู่ที่คนมงและกันแต่คนที่มาก็ก็ก็ส่งสักสีครับก็ส่งักสีครับอนน,นี้ใช่หรือเปล่าที่บอกเป็นพุณปุกรภพศลาครับีอนตอนต้นเป็นคุณภูก <ๆ S 2> อภพศลาจริงๆครับนะคุณได้คุยอะไรนานแล้วถามมาเกินว่า ด้วยสุขภาพของแกช่วงนี้ <ฮะ S 1> แกไม่ค่อยดีจริงๆ<ฮ>ะนะฮะก็เราเชิญแกสองสามอีเวนต์ละแกก็รับปากแล้วก็ถึงเวลาก็ต้องเข้าใจแกนะราแกก็อาจจะไม่พร้อมเราก็อาจจะไม่มั่นใจ <ฮะ S 1> แล้วก็อาจจะรู้สึกเออเอเอเขาเรียกว่าไม่สะดวกลังเลอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็เลยคิดว่าเอาเพื่อเราเคารพผู้ใหญ่อะไรที่ไม่สบายใจเราก็เข้าใจได้เราก็มีคนอื่น ไปอืขึ้นมาก็มาลุ้นว่าใครจะเป็นคนมอบใลุ้นสินครับมันต้องสนุกสรุปให้อยู่กับเ g i ครับมาแล้วเราเข้าไปดูกันเถอะบรรยากาศข้างในยัน่วคนทั้งนั้นแล้วค่ะวันนี้ทุกคนก็คือรอจุ้งแล้ว,อวเอาเป็นว่าโปรดักชั่นบ้านๆ5บาท10บาทเดี๋ยวเข้าชมเลยนะไม่ด้พูดว่ายี่สล้านอะไรเออยี่สิบล้านเนี่ยจริงๆครับเฉพาะแสงแต่ว่าไม่ได้ใช้วันนี้วันเดียวนะ20ล้านเนี่ยเฉลี่ยใช้มาตั้งแต่ เนชั่นอคอสตูมพิรี m i n ารีแล้วก็วันนี้นะครเพราะเราใส่ทั้งทั้งเบาเลยแต่ว่าทยอยใช้แต่วันนี้จะใช้ทั้งหมดพร้อมกันนะแต่ผมบอกเลยว่าบนเวทีในค่ำคืนนี้จะมีบางอย่างที่คุณไม่เคยเห็นนะฮะแล้วคุณก็จะได้เห็นมันนะครับแล้วคุณก็จะมีความสุขไปกับมันนะฮะวินาทีแรกห้ามพลาดในการชมเพะ้นะทุกคนจะต้องเข้าชมแกรนทีวีตั้งแต่ 1ิแปนาฬิกา50นาทีอย่าเข้าห้องน้ำนอย่าไปตักข้าวอ,อย่าไปลิ่มน,น้ำอ,อดทนก็ไว้1 9เ้านาฬิกาจุด0 0 0ย่เซอร์ไพรสมาเลยเพราะเซอร์ไพร์นี้ไม่มาการ การประกวดก็เกิดไม่ได้เหมือนกันแต่ไ่ได้เราพิตาเลยใช่ไหมคะพี่นวก็มันมากอดไข่เขาอ่ะครับมันมากอดนางงามไม่ใช่กับพิศตาตอนไหนฮะจะมารอดูนางงามอีกเดี๋ยวเดี๋ยวนางงาม้ามาโอ้ไปแล้วไปแล้วล้านสองไปแล้วนะครับแล้วก็ผมพยายามจะทำทุกอย่างให้แฟนนางงามมีความสุขนะครับบอกได้เลยว่าเบรดสุดท้าย เป็นเพร่อทเกี่รติชุมนชนทุกท่านนะฮะแฟนนางงามทุกๆคนนะครับเรารวมทั้งคุณปะด้วยนะฮะ <c oughs> ถ้าคุณไม่ร้องไห้แสดงว่าคุณไม่ใช่แฟนนางงาม <c oughs> สปอยหนักมากแล้วเรามาทดสอบกันว่าคุณร้องแล้วหรือยังกับ Universe Thailand New Era อาเอาเริ่มร้องเลยไทยนฟังไว้นะจำไว้นะเมื่อถึง3คนปั๊บตอบคำถามเสร็จปั๊บปิดเบรกเบรกต่อไปคือเบรกสุดท้ายเบรคนี้เป็นเบรกเมมโมรีเบรกสั้นๆแล้วจบเลย เรกนี้คุณจะได้น้ำตาเสร็จแล้วคุณจะได้ตกใจแล้วคุณจะช็อกเลยโอ้คือห้ามพลาดแมยแต่มีน่ะีเดียวผมเป็นคนทารุณกรรมคนครับผมคิดว่าน่าจะเป็นไบโพล่าพ้องกกนอยากให้ีินวัตฝากถึงฝากลูกหน้าเลยแล้วกันฝากมิชุนวัตไชยแรงคนแรกของวินวัตอยากฝากอะไรถึงเขาคนนั้นคะก็ ขอให้เป็นคนซื่อสัตย์ต่อตัวเองซื่อสัตย์ต่อองคอ์กรจากคำมั่นสัญญาที่มีอยู่นะในการทํางานร่วมกัน22วันนะครับสิ่งไหนที่สัญญาก็ขอให้เป็นแบบนั้นนะครับแล้วเราจะเซ็นสัญญาเท่าไหร่เราจะทํางานกันแบบไรก็เป็นแาบนัานนะครับเพราะฉะนีนเน้เราเป็นองคอ์กรที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับเราไม่เคยไม่ทําตามสัญญานะครับคนที่ได้เป็นมิส ยูนิเวอร์สไทยแลนนะครับต้องปฏิบัติหน้าที่และอยู่ในสังกัดของเราพปนก้างนานนะฮแล้วก็เซ็นสัญญาานด้วยนะครับน่ันก้างนานนะผู้ชนะคนเดียวยังอ้ำกีนะครับสายที่ผมให้รางวาัลเนี่ยหลายคนบอกว่าเหมือนแกนมันไม่เหมือนแกนหรอกครับนะเพราะเราอยู่กันมานานจนเราสงสารเด็กๆแล้วเรารู้สึกว่าเด็กก็สู้อะ รู้ว่าข้างหน้ามันลําบากเหลือเกินนะตัวแม่เขาก็จะยืนบังจังก้าอยู่ขนาดไหนเขาก็สู้เมื่อสองวันที่แล้วผมก็เลยคิดว่าผมนั่งมองซ้อมื้อเข้าสีคนคนที่เข้าห้าคนที่ไม่เข้าก็เลย<ล>ใช้ตําแหน่งว่ารองอันดับสี่ั้งห้าคน mm hmm. ลองให้เงินอีกคนละห้าหมื่นเพิ่มเป็นเงินสดไปเลย mm hmm. แล้วก็ให้สายสะพายโดยที่ไม่เซ็นสัญญากั mm hmm. กบบ้านเอาสายสะพายไปใช้ จะได้โกโก้จะได้ไปออกงานเราเงินห้าหมืนไปกินโดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับผมเลยเอาไปเลยฟรีๆผมให้แบบนี้คนก็จะบอกว่าทำเหมือนแกนไม่เหมือนครับแกนเซ็นสัญญาทุกตำแหน่งนะฮะแล้วก็พอเข้า5เราประกาศเข้า3คนสุดท้ายเหลือสองคนไม่ประกาศ2คนนั้นคือรองระดับ3ทั้งคู่คนะครับซึ่งได้เงินเยอะนะครับแล้วที่เหลือถึงจะเป็นรองสองรองหนึ่งและเดอะวินเนอ นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราทํานะครับตําแหน่งรองเราเซ็นแค่ปีเดียวนะครับแต่ถ้าใครจะออกสัญญาก่อนเรายืนยันนะครับมีเหตุผลที่ดีรวมถึงจะมาประกวดใหม่ไม่ว่าจะเป็นแกรนด์หรือยูนิเวอร์สในปีนี้เลยในปีถัดไปเลยเนี่ยเราไม่ปลั่อะไรอยู่แล้วล้านปร์เซ็นต์ะครับส่วนผู้ชนะเซ็นสัญญาทุกทุกคนต้องเตรียมตัวไว้เลยนะในปีต่อๆไปนะผู้ชนะจะต้องเซ็นสัญญา5ปีนะครับ อยู่กับเรา5ปีแต่ถ้าได้เป็น Miss Universe สัญญาจะต่อโดยอัตโนมัติเป็น8ปีเพราะว่าเราต้องให้1ปีเป็นของ Universe แล้วเราช่วยดูแลนะเพราะฉะนั้นใครเป็น Miss Universe ไ h a แลนด์ก็สัญญา5ปีนะครับแล้วก็ถ้าเป็น Miss Universe ชนะสัญญาจะเป็น8ปีครับามพร้อมนะฮะเดียวไม่เลยนะครับทุกคนเบรกสุดท้ายนะน้ำตา ถ้าใครไม่ร้องแสดงว่าคุณไม่ควรดูด right. okay, ังงามไปดูมวยปะโอ้โอค่ะคบอี่สดีคกบขา็มีนะคะบส